สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทมาแนะนำแบ่งปันวิธีการดูท่อไอเสียรถยนต์หรือว่ารหัสของท่อไอเสียนะคะ ซึ่งรถแต่ละรุ่นก็จะมีท่อไอเสียแล้วก็รหัสแตกต่างกันออกไป ซึ่งก็จะมี 1 รหัสแล้วก็ 1 ราคาเท่านั้นนะคะ รถเก๋ง Honda Civic FD เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ซึ่งรถรุ่นนี้มีท่อไอเสียอยู่ที่ 1 ตัวและท่อไอเสียของเขาจะอยู่ติดกับเทอร์โบนะคะ เปิดกระโปรงรถปุ๊บก็จะเจอท่อไอเสียปั๊บเลยค่ะ ลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นลูกกลมนะคะ ยาวประมาณคืบกว่าค่ะ รุ่นนี้เขาจะมีเปลือกชั้นเดียวนะคะ แล้วก็จะมีไส้แคทอยู่ 2บล็อกก็คือบล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลังค่ะ รหัสของเขาจะอยู่ <coughs> ขออนุญาตนะคะ จะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียนะคะ รหัสของเขามีหลายรหัสมากเลยนะคะ ดังเช่นรหัส K5 บ้าง V3 บ้าง Y4 บ้าง LS บ้าง แล้วก็มีรหัสอื่นๆ ร่วม 10 รหัสค่ะ 1 รหัส 1 ราคาเท่านั้นนะคะ ทุกๆ รหัสที่เอ่ยถึงเนี่ยไส้ด้านในของเขาก็จะเป็น 2 ก้อน 2บล็อกเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็น้ำหนักไส้ของเขาก็จะอยู่ที่ 9 ขีดเท่านั้นนะคะ นี่คือท่อไอเสียของ Honda Civic FD กราบขอบพระคุณค่ะ